ลบเกลี้ยง ครั้งเดียวหมด การสนทนาบน Messenger ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาดูวิธีการลบการสนทนาแชทบน Messenger กันนะคะ ซึ่งบอกเลยนะว่าลบครั้งเดียวเกลี้ยงหมด ไม่ได้หมายความว่าลบแชททุกแชทนะคะ แต่หมายถึงว่าลบ1แชท ทั้งการสนทนาให้หมดไป วิธีการก็ให้เราเข้ามาที่ Messenger แล้วก็เข้าไปที่แชทนั้นที่เราต้องการลบ จากนั้นนะคะให้เราไปที่ตัวนี้ค่ะ กดแตะเข้าไป และให้เราเลื่อนขึ้นจนสุด ท่านผู้ชม ลองแตะเข้าไปที่ดูสื่อไฟล์และลิงก์ ท่านผู้ชมนะคะก็จะเห็นว่าเราเนี่ยได้ทำการส่งคลิปส่งรูปภาพหรือว่าส่งไฟล์ต่างๆไว้ในแชทนี้เยอะแยะกันมากมายเลยทีเดียว จากนั้นให้เราย้อนกลับนะคะ ซึ่งเราก็จะลบแชทนี้ ให้หายเกลี้ยงไปในครั้งเดียวไม่จำเป็นจะต้องมานั่งลบรูปภาพทีละรูปนั่นเองนะคะ จากนั้นพอเรากดเข้ามา แบบนี้แล้วก็ให้ท่านผู้ชมกดไปที่จุดวงกลม3จุดมุมบนขวามือค่ะ แล้วก็กดแตะไปที่คำว่าลบการสนทนา เขาก็จะบอกว่าต้องการลบการสนทนาทั้งหมดนี้ใช่ไหม ให้ท่านผู้ชมนะคะ กดตกลง กดตกลงกดลบ จากนั้นท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าแชทดังกล่าวก็หายไปทั้งการสนทนาที่เราได้สนทนาไว้ไม่ว่าจะปีไหนๆตั้งแต่2ปี3ปีก็จะหายไปนั่นเองนะคะ รวมกระทั่งรูปภาพและวิดีโอด้วย และนี่ก็เป็นวิธีการลบการสนทนาบน Messenger สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ